เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว วางมาเลย ก็ต้องอ้าวกราบสวัสดีสาวิดาทุกคนด้วยเขาที่เข้ามาดูช่อง XVCD TV กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมากินแตงกวากับน้ำตาลนะครับผม กินกันเลย จิ้มจิ้มจิ้ม เป็นโรคเบาหวานไหมเนี่ย โอ้โห เห็นเขาบอกว่ามันแคนตาลูปนะครับผม แต่ว่า หืม เอ้า มันก็ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมนะผมทุกคน แล้ววันนี้ผมมันชาเองวะ ผมว่ากินธรรมดาจะอร่อยกว่าเลยครับผมทุกคน อืม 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 ผมว่ามันก็ไม่ได้แปลกตาจากเดิมเท่าไหร่นะครับทุกคน เพราะว่ากินธรรมดาจะน่าอร่อยกว่าเลยนะผมโอเคผมยังกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคผม สวัสดีครับ เจอคลิปหน้านะผมโอเคผม บ๊ายบายวู้ฮู้